ครับ ไปวัดเขาอังคารนี่ไปทางไหนครับ ตรงไปนี่บ่หรือว่าตรงไหน เลี้ยวไปนี่อ๋อไกลบ่ครับโอ้โหบรรยากาศแม่ถนนเต็มไปด้วยต้นไม้ อุ้ยตกใจหมดเลยเบียร์ไว้เอา ไปแล้ว สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมถนนไทยแลนด์อีกเหมือนเดิม อ่า อี พี นี้เดี๋ยว ตอนนี้อยู่อำเภอละหานทรายเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศบนถนนเหมือนเดิม เออ จะไปไหนนั้นไปชม ก็คือ เฮ้ย ไปกลับรถก่อนอันดับแรก ทันไหม เออกลับรถทันไหม <laughs> ก็คือเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปดูบรรยากาศบนถนนจากละหานทรายไปวัดเขาอังคารไปวัดเขาอังคารทุกคน เออที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติไปดูกัน เอฟ ซี หลายท่านร้องขอกันเข้ามาว่า แอดพาไปดูบรรยากาศบนถนนไปอำเภอเฉลิมพระเกียรติหรือไปวัดเขาอังคารหน่อย อ่าจัดให้ ยังอยู่ในอำเภอละหานทรายอยู่นะทุกคนตอนนี้ บรรยากาศอำเภอละหานทราย จริงๆตอนนี้ช่วงนี้บรรยากาศอากาศมันมันเข้าฤดูหนาวแล้วแต่แหมโหร้อนร้อนมากเลย อุ้ยตกใจหมดเลยเบียร์ไว้เอา ไปแล้ว ฝ่าไฟแดงแม่ เออน่ารักมากเลย ใส่เสื้ออะไรเมื่อกี้เดี๋ยวเราตามไปดูแต่ไม่มีป้ายทะเบียน พี่แกไม่มีป้ายทะเบียนมาดูว่าเราจะตามคันเมื่อกี้ทันหรือเปล่าแม่แกรีบไปไหนไม่รู้ไอ้น้องไปเลย จะพาไปตามตัวคันเมื่อสักครู่ผมเอาซะตกใจเลยแม่ เออว่าแกรีบฝ่าไฟแดงไปไหน <laughs> โอ้เวฟด้วยนะเมื่อสักครู่เราตามนี่ไม่มีอะไรอยากดูเฮ้ยอีหนูขับรถใส่หมวกกันน็อกเด้อถือโทรศัพท์แบบสั้นตกแตกเด้ <laughs> เออจะเย็นๆน้องหนู อีลาน้องหนูอีลาน้องนางเฮ้ยเราต้องเลี้ยวซ้าย มาดูว่าถ้าเราซ้ายไปเนี่ยปกติเราก็ต้องวิ่งสายนี้อยู่แล้วเพื่อที่จะไปวัดเขาอังคารเราจะเจออ่า พี่เมื่อสักครู่หรือเปล่า ไม่น่าจะเจอน่าจะไปแถวไหนเราก็ไม่รู้ไม่เป็นไรไปครับ <laughs> จริงๆตามก็ไม่มีอะไรหรอกเราอยากไปดู <laughs> ว่าแกรีบไปไหน มุ่งหน้าไป วัดเขาอังคาร ก็คือไป เส้นทางที่จะมุ่งหน้าไปอำเภอเฉลิมพระเกียรติหรือไปเขาพนมรุ้งถนนสายนี้ครับมุ่งหน้าสามารถตรงไปยังทางหลวงหมายเลขสองสี่ได้ทุกคน โอ้แต่ลมแรงมากเลยวันนี้ ถนนเป็นสี่เลนนะครับออกจาก อำเภอละหานทรายมา โอ้ของไปไหนโอ้สี่ Super Four นะเมื่อกี้ ซี บี สี่ร้อยโอ้ยเป็นรถที่ผมอยากขับเหมือนกันนะ เครื่องยนต์สี่ร้อยแต่สี่สูบอยากขับ เออเดี๋ยวหาดูเดี๋ยวหาดู แรงกว่ารถเรานะรถเราแค่เครื่องสามร้อยเอง เฮ้ยข้างหน้ามีหลุม ข้างหน้ามีหลุม โอ้โหผมเก่งใส่เลยเมื่อกี้ อีกยี่สิบเจ็ดกิโลถึงอำเภอไอ้ถึงไอ้เนี่ยฮะเขาพนมรุ้ง เขาอังคารนี่ไม่แน่ใจว่าเลยเขาพนมรุ้งไปอีกหรือเปล่า เฮ้ยมันสวยเลยได้คือได้หัวก็ตอนคุ้ยออกไปกินยาเนาะพ่อใหญ่ <laughs> สวยแล้วสวยแล้วอ้าวสู้ ควายหลายตัวก็หลายแสนอยู่แล้วนะ <laughs> เฮ้ยมีวัดอะไรอ่ะ มีหลวงปู่เลยหลวงปู่ทวดเหรอ ใช่ไหมหลวงปู่ทวดเดี๋ยวเดี๋ยวเราเราแวะไปดูก่อน ป้ายเริ่ม หลวงปู่ทวดแน่เลยแต่เดี๋ยวเดี๋ยวผมพาทุกคนขึ้นไปดู ไปกราบข้างบนหน่อย อึ๊บ อ่า ไม่ หลวงปู่ทวดจริงๆด้วย นี่ทุกคน มา กราบพระสักหน่อยเรา เออ เนี่ยเดี๋ยวอ่านป้ายให้ฟัง หลวงปู่ทวด วัดเขาดินทองตำบลยายแย้มอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์ ว้าวสาธุ สาธุนะทุกคนสาธุสาธุ ไปแล้วนะครับเดินทางต่อเดี๋ยวผมจะไปวัดอังคาร วัดเขาอังคารสิวัดอังคาร ไปต่อ ถึงยังถึงทางเข้ายัง เข้ามาตรงสี่เลนเอ้าไอ้เหมียวเฮ้ยอย่าเพิ่ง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 เดี๋ยวใจเย็นเย็น <laughs> เออเอ้ยนี่เจอป้ายแล้วทุกคน ใกล้แล้วไหมป้ายวัดเขาอังคารเลี้ยวซ้ายตรงไปเขาพนมรุ้งเออเราไปเลี้ยวซ้ายตรงไหนเนี่ย เดี๋ยวนะอ๋อน่าจะขับไปอีกข้างหน้า ทางเลี้ยว เออเลี้ยวซ้ายตรงนี้ ใช่ไหมตรงนี้นะ เลี้ยวซ้ายก็คือจากตรงนี้ไปก็ประมาณอีกกี่กิโลถึงทางหลวงหมายเลขสองสี่อีกห้ากิโลอ่ะ เดี๋ยวก่อนเอ้ยทำไมมีป้ายบอกว่าไป ละหานทรายไปโนนดินแดงได้ เขาอังคาร ดูป้าย อ๋อนี่ไงเนี่ยเจอป้ายแล้วตรงไว้ฮะทุกคน ไปวัดเขาอังคารเราต้องตรงไป วัดเขาอังคารนานกี่กิโลไม่รู้โอ้โหบรรยากาศแม่ถนนเต็มไปด้วยต้นไม้โอ้โหสวยงาม ถนนสวย แถวนี้รู้สึกว่ารถสิบล้อจะเยอะนะทุกคนเพราะว่ามี ก็อย่างมีโรงโม่หินบ่ เฮ้ยหลุม เสียว โอ้เข่าล่มมาแล้ว โอ้แถวนี้แถวนี้หลุมเยอะ อันตรายอันตราย เนี่ยทุกคนบอกว่าอยากเห็นทางไปเขาอังคารนี่เลยครับทุกคนกำลังไปเขาอังคาร เป็นอย่างนั้น โอ้ ถนนมันเป็นรอยแตกเป็นเส้นนะฮะผมไปวิ่งบนเส้นมัน มันจะล่มนั่นแหละมันก็เป็นอย่างนั้นมันจะล่มนั่นแหละครับ อ้าว ไฟน้ำมันกระพริบอีกแล้วโอ้ รอดปะเนาะเดี๋ยวไปเรื่อยๆก่อนไปเรื่อยๆก่อนแถวนี้ไม่รู้ว่ามีปั๊มน้ำมันหรือเปล่า โอ้โหยังหนักขนาดยังหนักขนาดโอ้ ก็ตากข้าวตัวนี้อ๋อก็ตากข้าว โอ้เสียวเสียวเสียวระวังหน่อยนะ ตากข้าวเดี๋ยวรถที่ตามรถที่เหยียบ ก็เกี่ยวข้าวเสร็จแล้วก็ไม่มีที่ตากก็วิถีชาวบ้านของเรานะอ่ะสู้ๆใครขับรถบนถนนก็ระมัดระวัง ทำอะไรหอบฟางหอบฟาง หอบฟางไปให้วัวให้วัวให้ควาย นี่ อำเภอเออนี่เขาอังคารเลี้ยวซ้ายข้างหน้านี่ นี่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 เลี้ยวซ้ายตรงนี้ใช่ไหม เออ หมู่บ้านอะไรเนี่ย ตรงไปตรงไป อ๋อร้านค้าร้านขายก็มีนี่เป็นชุมชนเป็นหมู่บ้าน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำท่าถามตาซะหน่อย ตาครับ ไปวัดเขาอังคารนี่ไปทางไหนครับ
ก็ไป
ตรงไปนี่บ่หรือว่าตรงนั้น
เที่ยวไปนี่
เลี้ยวไปนี่
เลยไป
อ๋อไกลบ่ครับ
สามกิโลเลยสามกิโล
สามประมาณสามกิโลเนาะ
ไปเลยของคันนี้ขายของตลอดทาง
โอ้มื้อนี้เอ้ยเขากฐินเขาเมื่อใดครับ
จังหวะ
จังหวะ <laughs> ตาจะไปได้นี่
พัฒนา
อ๋อวัฒนาอ้าวขอบคุณครับ
ครับ ไปตรงไปเลย
ครับขอบคุณครับ
รอข้างกันละ
ตาบอกว่าตรงไปเลยตรงไปพูดตรงมาทางนี้นะครับทุกคน อ๋อตรงไปเลย ตรงไปเลยก็เห็นชาวบ้านตากข้าวโอ้แถวนี้เขาได้เกี่ยวข้าวกันเมื่อเลยตัวนี้ ฮะใครที่ผ่านไปผ่านมาระมัดระวังด้วยชาวบ้านชาวช่องแถวนี้เขาตากข้าวกัน โอ้ตกใจหมดเลย สู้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 ชาวให้ชาวนาโอ้วัดนี่ยังนี่ คืองามแท้ประตูหัวนี่โอ้เป็นหงส์หมดเลย วัดเจริญสุขวัดบ้านเจริญสุขโอ้ใหญ่ลังกาเถอะล่ะ คือ เอ่อลองพูดคุยกับตาหรือคนข้างทางดูว่าเมื่อสักครู่เนี่ย จะเป็นยังไงก็คือตาก็บอกว่าตรงก็คือจริงๆเราก็พอจะรู้บ้างแต่ลองถามลองพูดคุยกับชาวบ้านดู <laughs> อีกสามกิโลตาบอกว่าอีกสามกิโลเมื่อสักครู่ที่ผมถามตาน่ะราวๆสี่กิโลนะครับ คือก่อนจะถึงวัดเขาอังคารเนี่ย ก็จะมีแบบอะไรเขาเรียกอะหินที่เขาทำหินอะทุกคน หินยังไงบอกพูดอธิบายไม่ถูกเดี๋ยวไปดูข้างหน้ากัน โอ้โหโอ้โหโอ้โหผมยานมือหิน นี่ นี่แหละครับ ที่เขาระเบิดหินทำหินนะฮะบริษัท แบล็ค แบล็กชีหรือแบล็กซี นี่ โอ้เป็นรถเครื่องจักรจะเยอะมากเลยนะทุกคน นี่ครับภูเขาก็เป็นกองหินที่ระเบิดหินมาเป็นลูกก้อนใหญ่ๆแล้วก็เอามาบดให้เป็นหินเล็กๆที่เอาไปทำถนนหรือทำบ้านเรานั่นแหละครับ นี่ นี่เขาต้องรดน้ำข้างหน้าไม่งั้นฝุ่นเนี่ยเวลาระเบิดหินออกมาลูกจะใหญ่กว่านี้เสร็จแล้วก็ สกัดออกให้มาเหลือลูกเท่านี้ แล้วก็ไปบดให้เป็นลูกเล็กๆแล้วก็บดให้เป็นผงประมาณนั้น โอ้หัวกะละข่อยหัวกะล่างรถมาแชะอีกแล้ว ปึ๊บปึ๊บ เฮ้ยเฮ้ยอ๋อตรงนี้ผมลองงงผมนึกว่าจะเลี้ยวขวาเมื่อกี้ เออมีกฐินหรือเปล่ามีมีธงปัก ช่วงนี้คอนเทนต์มาวัดบ่อยมากเลยเออสงสัยจะได้บวช <laughs> เฮ้ยมีสระน้ำตรงนั้นเขามีอะไรมีสะพานข้ามไปด้วย อึ๊บอึ๊บ นี่เรากำลังจะขึ้นเขาแล้วทุกคน เขาอังคาร โอ้ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ ถึงแล้วถึงแล้ว โอ้ ข้างหน้านี่ไงท่านผู้ชม นี่ไงนี่ไงเราจอดรถตรงไหนได้ หรือว่ารถขึ้นข้างบนได้ เดี๋ยวนะ นี่ครับบรรยากาศวัดเขาอังคาร เดี๋ยวเราจอดรถมุมไหนดี เออนี่ไง นี่ไงนี่ไง บรรยากาศเอาทุกคน ถึงวัดแล้ว ถึงวัดแล้วถึงวัดแล้ว เออบรรยากาศบรรยากาศ นี่เดี๋ยวเราจอดมุมนี้ อ้าวนุ่นไงโอ้โห เอางี้เอางี้ ถึงแล้วถึงแล้ว ก็ใครที่อยาก ชมบรรยากาศภายในวัด ดูในคอมเมนต์ได้เดี๋ยวผมวางลิงก์ในเมนต์สำหรับ อี พี นี้ก็ประมาณนี้หาอะไรกินก่อนถึงวัดแล้ว
Won't keep long. If you see me go.